อยู่กับรายการ DON Chanel TH เหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้มันอยู่ดีมันก็เป็นบั๊กไงไม่รู้อะ มาเลยครับคราวนี้ก็ ฆ่าได้สองนะครับช่วงนี้ไม่เห็นตัวกดตีเลยนะครับ ก็มาหาฟันเอาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาฟาร์มเลือดก่อนนะครับ โอ้ยเหี้ยแทง เอาไงวะ เอ้ยชิบหายละช้าลงมาดิเอาดิพี่เอาดิเอาดิครับพี่มาเอามาเอาพี่เอากับผมป่ะพี่มาดิ โอ้พี่ป๊อตว่าแทง อ้าวมาดิ ยิวกูหน่อย เทมแทงเอง หัวเลือดนี้ก็ได้ ก็ช่วงนี้มีตัวโจรสลัดมาช่วยผมนะฮะอยู่ดีๆก็มายังไงไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า รีบวิ่งเลยกู ว่าไงมึงไม่สู้กับคนที่ไม่มีทางสู้ยังไง อ๋อ ช่างแม่ง เอาไงไอ้เหี้ยมานาหมด เอาดิ อุ้ยเอ้ย เดี๋ยวพี่ใจเย็นกับพี่ มานาผมไม่มี ไม่ต้องก็ได้วิ่งเอา เดี๋ยวดูมานาของผม มันเต็ม 1,000 เหลืออยู่แค่200ไอ้เหี้ย กูรีบวิ่งแล้วกัน เฮ้ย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 กลางมันจะไหวเปล่าวะ เฮ้ย ไม่คิดว่าไม่ไหวว่ะ แต่ก็มีแทงอยู่อ่ะขอเคลียร์ก่อนได้ไหมเอานี่ก่อนเว้ยกูเอาก่อนเว้ย ไม่ต้องแม่งหรอกกูไปแล้ว บนเข้าครับพี่บนเข้า โอเคมาต่อกันที่ในตอนเวลาผมตาย โอเค เดี๋ยว กินน้ำก่อนพี่กินน้ำก่อน เฮียเฮียเฮีย วิ่งกระโดน พุ่งทะยานไปเลย กลางไอ้แม่งเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทางแม่ง โอ้ หมามึงเอาอะไร
Enemy has been slain.
ดูสิ skill มึงแรงที่ไหมได้ยินข่าวมา เออ
Slain an enemy.
กูลุยแล้ว ไม่อยู่แล้วอุ้ย เฮ้ยรู้หน้าที่ว่ะ มึง ไอ้ห่านี่มึงจะสู้อะไรตอนนี้วะ เลือดกูจะหมด กูลืมฟาเวลเลย โอ้โห กูไม่ไหวว่ะ3-4 ตัว เอาไงวะ กูจะตายอีกแยะ
An enemy has been slain. Your ally has been slain.
เฮ้ย
You have been slain.
โยโยโยหัวจอกูแป๊บหนึ่ง ใครเรียกว่า อันนี้หูฟังเก่า
Your ally has been slain.
โอ้ย มาต่อที่ในเวลากูแปลงร่าง
Your ally has been slain.
อย่าดึงอย่าดึง มึงจะสู้จริงเหรอมึงจะสู้จริงเหรอ
You have slain an enemy.
ฮะพี่จะสู้จริงอ่ะ
Coming.
โมโหแล้วนะพี่
You have slain an enemy.
ไม่เป็นไรเธอเอาไว้ได้